สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูบีมีอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูบีจะพาเด็กๆมาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะ ให้เด็กๆไปเตรียมหนังสือ Standard ABC กันเลยนะคะ พร้อมกับดินสอและไม้บรรทัดค่ะเด็กๆ ถ้าเตรียมแล้วนะคะ รอคุณครูบีแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันต่อค่ะ มาเลยค่ะเด็กๆ หยิบหนังสือ Standard ABC ขึ้นมาแล้ว เปิดหน้าที่ 39 เลยค่ะ หน้าที่ 39 เด็กๆ เห็นอะไรนะ มีตัวอะไรอยู่คะเด็กๆ โอ้โห เด็กๆ ต้องรู้แน่ๆเลย รู้แล้วว่าคือตัวอะไร เดี๋ยวเรามาลองอ่านคำศัพท์กันนะคะ มาดูคำแรกเลยค่ะ เด็กๆ ใช้นิ้วเล็กๆของเด็กๆชี้ไปเลยนะคะ อ่านตามคุณครูบีนะคะ F O X fox อีกรอบค่ะ F O X fox แปลว่า สุนัขจิ้งจอกค่ะ เด็กๆเขียนลงไปใต้คำศัพท์เลยนะคะว่าสุนัขจิ้งจอกค่ะ สุนัขจิ้งจอกสออุสุ นออะขอนัก จิ้งจอก จออีงอจริงไม่โทจิ้ง จออกอจอก สุนัขจิ้งจอกค่ะ นี่สุนัขจิ้งจอก มาดูคำที่สองค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ T O P top T O P top แปลว่า ลูกข่างค่ะ ลออูกอลูก เขียนลงไปใต้คำศัพท์เหมือนเดิมนะคะ ลอ อู กอ ลูก ขอ อา งอ ขาง ไม้เอก ข่าง ลูกข่างค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ยังไม่หมดค่ะ มาดูข้างล่างกันต่อเลย ด้านล่างเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ ให้เขียนคำศัพท์แปลเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ มาดูคำแรกค่ะ F O X fox แปลว่า สุนัขจิ้งจอก เด็กๆ ก็เขียนคำว่าสุนัขจิ้งจอกขึ้นไปด้านบนนะคะ สุนัขจิ้งจอกค่ะ สออุสุ นอ อะ ขอ นัก จอ อิ งอจริงไม่โทจิ้ง จอ อ กอ จอก สุนัขจิ้งจอกค่ะ คำที่สอง B O X box B O X box แปลว่า กล่องค่ะ ก ลอ องอ กลอง ไม้เอก กล่องค่ะ ต่อไปค่ะคำสุดท้าย T O P top T O P top ลูกข่างค่ะ ลอ อู กอ ลูก ขอ อา งอ ขาง ไม้เอก ข่าง ลูกข่างค่ะ มาโยงเส้นกันต่อเลยนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพ คำแรกสุนัขจิ้งจอกคือภาพไหนนะคะ ภาพแรกเลย เด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะคะ ค่อยๆโยงนะคะเด็กๆ สุนัขจิ้งจอกต่อไปค่ะคำที่สองคือ box กล่องค่ะ โยงเส้นไปเลยนะคะ ไปหากล่องค่ะ ต่อไปคำที่สามค่ะ top ลูกข่างค่ะ โยงเส้นไปหาลูกข่างนะคะ โยงไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเด็กๆ เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไปหน้าที่ 40 ค่ะ เปิดไปรอคุณครูเลยนะคะ มาดูหน้า 40 กันต่อเลยค่ะ หน้า 40 นะคะ มาดูคำศัพท์คำแรกค่ะเด็กๆ อ่านตามคุณครูเหมือนเดิมนะคะ P O T pot P O T pot แปลว่า หม้อค่ะ สะกดคำว่าหม้อ หอมออหมอไม่โทหม้อค่ะ เขียนลงไปใต้คำศัพท์เหมือนเดิมเลย หอ มอ อ หมอ ไม้โท หม้อค่ะ นะคำต่อไปค่ะคำที่สองนะคะ ชี้เหมือนเดิม C O T cot C O T cot แปลว่า เตียงนอนเด็กนะคะ เขียนลงไปตอเอียงงอเตียง ตอ เอีย งอ เตียง นอ อ นอ นอน ดอ เอะ กอ เด็ก เตียงนอนเด็กค่ะ มาดูข้างล่างกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบนะคะ ไปข้างล่างกันค่ะ มาดูด้านล่างค่ะ คำแรกเลย T O P top T O P top แปลว่าอะไรคะ ลูกข่างค่ะ เด็กๆก็เขียนคำว่าลูกข่างด้านบนคำศัพท์นะคะ ลออูกอลูก ลออูกอลูก ขออางอขางไม่เอกขาง ลูกข่างนะคะ คำที่สองค่ะ คำต่อไปด้านล่าง C O T cot C O T cot แปลว่า เตียงนอนเด็กนะคะ เขียนคำว่าเตียงนอนเด็กลงไป ตอ เอีย งอ เตียง นอ อ นอ นอน ดอ เอะ กอ เด็ก นะคะ เตียงนอนเด็ก ขออนุญาตคุณครูบีขออนุญาตลบนิดนึงนะคะ เลื่อนนิดนึงค่ะ คำที่สองค่ะเด็กๆ C O T cot C O T cot แปลว่า เตียงนอนเด็กค่ะ เขียนด้านบนคำศัพท์นะคะ ตอ เอีย งอ เตียง นอ อ นอ นอน ดอ เอะ กอ เด็ก เตียงนอนเด็กค่ะ คำสุดท้ายค่ะ P O T pot P O T pot แปลว่า หม้อค่ะ หอ มอ อ หมอ ไม้โท หม้อ นะคะ เรียบร้อยค่ะ เขียนแปลคำศัพท์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาโยงเส้นกันเลยนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพ มาดูคำแรก T O P top ลูกคาง ตรงไหนเอ่ย ภาพแรกเลย โยงไปเลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดเหมือนเดิม โยงเส้นไปหาลูกข่างนะคะ ต่อไป คำที่สอง C O T cot เตียงนอนเด็ก โยงไปหาเตียงนอนเด็กนะคะ ใช้ไม้บรรทัดเหมือนเดิม โยงไปเลย ต่อไปค่ะ P O T pot หม้อ โยงไปหาหม้อเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงคะ คำศัพท์วันนี้ได้เยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ คุณครูบีหวังว่าเด็กๆจะกลับไปท่องคำศัพท์นะคะ อย่าลืมท่องคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะ ถ้าว่างๆ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบีขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย